เห็นไหม
<laughs> ว้า
ดูดีนะ
วดูดีจัง
ไปคุโรมงมาร์เก็ต อันนี้ list ไว้ได้นะ โรงแรมเนี้ย อยู่รถไฟฟ้าอยู่ข้างในนัมบะ
อาหารอิตาเลียน โกฟูริโอ
อันนี้น่ารักนะ I hate people
ความพยายามได้อาหารละ
ก็จะกินแค่อย่างเงี้ยนั่งในร้านไม่ได้ อันนี้เป็นข้าวปั้นหน้าปู สองพันเยน จะมากินอันนี้กัน ปู เอาวาซาบินิดนึงก่อน
ไปยังไงใหญ่เกิน
อร่อย
ใหญ่เกินพูดไม่ออก
<laughs> กินผักได้ไหมอ่ะ <laughs> เป็นไงบ้าง อร่อยไหม อันนี้เป็นปู ปูอะไรไม่รู้อะ ไข่ปูเนาะ
อันนี้คือไข่ปู อันเนี้ย
เนื้อปูแล้วก็อบชีสมั้ง
อืม
อ๋อมาแล้วอันนี้ ข้าวหน้าปลาไหล เหมือนซุปข้าวโพด
อุ่นมาก
อืมกินตอนแบบเย็นๆนี่โอเคเลย
โอเค
อืม กินอันนี้ต่อ อืม อันนี้ต้องคลุกข้าวกินอร่อย
ว้าว
น่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ไหนไหนไหนดู อันนี้มัสตาร์ดไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะมีแต่มะนาว
ตอนนี้เราอยู่ที่คุโรมงมาร์เก็ตนะคะ ซึ่งหาร้านที่รับการ์ดค่อนข้างยาก ตอนนี้เรากำลังจะกินน้ำส้มนี้
เหี้ยการตลาด
ทำไมไม่รู้เนาะร้านที่รับการ์ดทำไมไม่ค่อยได้รับความนิยม เพราะว่าส่วนใหญ่ร้านที่คนนิยมไปจะเป็นร้านที่แบบคนขายแบบมีอายุแล้วก็ดูแบบ
โซเรีย
อ๋อ โอเค it's okay it's okay it's okay
โอเค
อันนี้ก็คือ
อันนี้คือรับบัตรแต่รับบัตรไม่ได้รับบัตรได้ไม่สุด
รับการ์ดแต่ว่าเออรับไม่ได้ไม่เป็นไรนี่ไงห้าร้อยพอดี
อันนี้ห้าร้อยเยนจ้ะ อะ
It's okay it's okay
ไรก็จะ
<laughs> Thank you. จัดท่าถ่ายรูปซะสวยงาม
Thank you so much.
Thank you very much.
ありがとうございます。
ありがとうございます。ได้แล้ว
ありがとうございます。Ice ice coffee please. อ่ะありがとう
ร้านเล็กๆ ลับๆเฮ้ยดูดีมากเลย
ありがとう Thank you, thank you, thank you.
Thank you. เป็นยังไงบ้าง
เหมือนกินโอเลี้ยง
แต่ก็อร่อยใช่ไหม
กินโอเลี้ยงอะ
โซโซแต่ว่าบรรยากาศมันดีเนาะ
บรรยากาศดีมาก
ร้านแบบว่าเล็กๆ น่ารักมาก ร้านนี้เป็นกาแฟแต่ว่าร้านนี้เป็นขนมปัง เฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เก็บได้สี่วันกำลังคิดว่าน่าจะเอากลับไปกินที่ไทย <laughs> เป็นโชกุปังที่เขาบอกว่าเอ่ออร่อยนะคะ I'll take this one. แล้วก็มีอันนี้ โอ้ยชอบอะที่เขาทำเป็นแบบแพ็คเล็กๆ อย่างเงี้ยดีมากเลย
ออกแบบสวย
โอ้ slice of bread อันนี้ without egg and milk ต้องลองแล้วแหละ ต้องลองทุกอันเลย น่ากินไปหมดเลยอะ ได้มาแล้ว มาลองชิมเลยไหม จริงๆเขามีโซนที่เป็นแบบคาเฟ่แบบสั่งแล้วก็กินในร้านได้นะ อันนี้เป็นขนมปังไส้แกงกะหรี่ ของคุณพาทิตย์ อร่อยไหม ข้างในมันเป็นแบบ แกงกะหรี่แท้ๆ อันนี้ข้างบนเป็นไส้ครีม ข้างล่างเป็นไส้ถั่วแดง อร่อยอ่ะ โกคอฟฟี่ อยู่ที่สะพานสิงโตคู่ Cash only
โอเค
มีเหรอ
นิดนึง
ชามสวยมากเลย
ชามสวยจริง
อันนั้นเป็นราเมงกุ้งใช่ไหม
ๆของเธอเป็น
เอ่อ
shellfish
Shellfish ramen ก็คือเป็นราเมงที่ซุปทำมาจากพวกหอย
อะไรประมาณนั้นแหละเออ
แครงหอยลาย
มาจ้วงมับ
อืมกลมกล่อมดี อร่อยดีนะ
ขอกินก่อน
ให้เขาจะเสิร์ฟอันนี้เป็น table charge ก็คือค่าเปิดโต๊ะ สามร้อยสามสิบ เยน
เริ่มหิวแล้ว
กระเด้ง
Add a little bit of cheese, you got a fucking trozo quesadilla. So yeah.
อืม
And I guess they don't do the daily drink things here. I already did.
ไม่รู้
I thought we said eclectic.
มีคนติดประชุมอีกสิบนาที ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม
สามทุ่ม
วันสุดท้าย
ของคืนสุดท้าย เราจะไปคอมบินี่ให้ครบ เมื่อกี้ไป Family Mart มาแล้ว ต่อไปเราจะไป Lawson ไปเก็บขนม ไปหาขนมกัน น่ารักอ่ะ นี่ เอาปะเป็นรสโคลาเอาไหม
เราเพิ่งซื้ออันนึงไป sour
หมักฝรั่งเหรอ
รู้ได้ไง
ก็มันเป็นแบนๆ
อู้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 อันนี้อะไรเธอ นี่
คาราโมโจเอาไหม เอาปะ
เออเออเออเอาสักชิ้นแล้วกัน
ที่เซเว่นกี่บาทลืมดู
อ๋ออ๋ออันนี้เหรอโทษที
เออ อันนี้อร่อย ที่เซเว่นเท่าไหร่จำไม่ได้ มันเป็น sugar free กินแล้วรู้สึกผิด น้อยลงมาก
อ่ะ หาไอติม
เมื่อวานกินอันนี้ก็อร่อยนะ กินข้าวเที่ยงก่อน
หน้าหน้าหน้าของคนหิว
โอ้มันแบบชิ้นใหญ่มาก
อ่ะ โอ้ โห โหนุ่มมากเลยฮะ
สีหน้า สีหน้าแห่งความสุข ซื้อตั๋วกลับสนามบินค่ะ เพราะว่าเงินสดหมด <laughs> เติม ไอ ซี card ไม่ได้จริง ไอ ซี card ก็กลับได้นะ แต่ว่าถ้าจะซื้อตั๋วนี้มันก็ นั่งตรงไปเลย ถ้าซื้อด้วยบัตรเครดิตซื้อในช่องนี้ได้ไปต่อแถวนะคะ แต่ถ้าซื้อด้วยมีเงินสดไปซื้อที่อันนู้นได้ที่ตู้อัตโนมัติได้ อยู่ที่
นัมบะสเตชัน
อาหารมาแล้ว คุณผู้ชายรับเครื่องดื่มอะไรเพิ่มไหมคะ มีคนเติมข้าวรอบสอง อร่อยเหรอ อร่อยหรือหิว
รสจัดดี
นำท่านผู้โดยสารเดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิครับ โดยใช้เวลาต่อจากนี้ประมาณ ห้า ชั่วโมง สาม
พะแนงเนาะ
พะแนงหมู
ครับ
อร่อยไหม
Yeah, not bad.
Thank you for flying Thai and have a pleasant stay in the Kingdom of Thailand. สวัสดีครับ